ครับ ตอนนี้เราก็จะต่อเนื่องจากตอนที่หนึ่งนะของร้านแมงป่องนะ เราได้บันทึกบัญชี ในสมุดรายวันทั่วไปแล้วผ่านไปแยกประเภททั่วไปแล้วครบเดือนแล้ว จากนั้นเราก็จะมาทำการทำงบทดลองขึ้นนะ งบทดลองนั้นจะมียอด อที่นำมาจากแยกประเภททั่วไป ซึ่งจะมีทั้งห้าหมวดด้วยกันก็คือหมวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่แหละ เราก็จะมาหายอดคงเหลือในแยกประเภทกันก่อนนะ วิธีการหายอดคงเหลือในแยกประเภทนะก็คือ ให้เรารวมด้วยรอยดินสอนะครับแต่ทีนี้ครูก็ไม่มีรอยดินสอเพราะครูทำด้วยคอมพิวเตอร์ก็เลย อาจจะใช้วิธีรวมนะรวมรวมลงมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็รวมด้านเดบิตของเงินบัญชีเงินสดนะรวมมา ได้เจ็ดหมื่นกับเจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยนี่ก็ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย นะ เป็นสีแดงนะแต่ว่านักเรียนรวมแล้วเป็นรอยดินสอ ด้านเครดิตก็รวมไป นะรวม ก็ได้ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะ นะนี่ อ่าโอเคนะจากนั้นจะเกิด ว่ามีผลต่างระหว่างเดบิตกับเครดิตนะครับ เดบิตมากกว่าเครดิตอยู่เท่าไหร่ก็เอาสองยอดนี้มาทำไมกันก็ลบกันนะ ก็ลบกัน ก็เท่ากับ อะไรครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย ลบด้วย สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นี่ก็จะได้ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะนี่ อันนี้เป็นยอดคงเหลือของเงินสดบัญชีเงินสดนะของบัญชีเงินสด จากนั้นต่อไปก็บัญชีเงินฝากธนาคารก็ยังมีสองด้านเหมือนกันอย่างนี้ ก็รวมเช่นเดียวกันก็รวม รวมเป็นรอยดินสอนะครับนี่นะด้านเดบิตได้ ห้าหมื่นห้าพัน นะ ห้าหมื่นห้าพัน ด้านเครดิตเราก็รวมเช่นกัน สามหมื่นสี่พัน นะ สามหมื่นสี่พัน สองด้านก็ไม่เท่ากันอีกแหละนะไม่เท่ากันเกิดผลต่างขึ้น ผลต่างด้านเดบิตมากกว่าด้านเครดิตเป็นสินทรัพย์นะฮะสินทรัพย์นี่ธรรมชาติแล้วด้านจะอยู่ด้านเดบิตอยู่แล้ว นะ ต่างกันเท่าไหร่ก็เท่ากับ ห้าหมื่นห้าพัน ลบด้วย สามหมื่นสี่พัน นะ สองหมื่นหนึ่งพัน นะเป็นผลต่างขึ้น เรียกว่ามียอดคงเหลือหรือยอดดุลด้านเดบิตนะ บัญชีหนังสือ มีด้านเดียวไม่ต้องหักเลยครับรวมเลยครับ ได้ ห้าหมื่นสองพัน ด้านเดบิต ห้าหมื่นสองพัน บัญชีเครื่องตกแต่งก็มีด้านเดียวเหมือนกันก็ใส่ สี่หมื่นสองร้อย นะ สี่หมื่นสองร้อย เครื่องใช้สำนักงานก็ไม่ต้องรวมเลยครับเพราะว่ามียอดเดียวนะเครื่องใช้สำนัก ก็หมดและสินทรัพย์ จากนั้นหนี้สินหนี้สินอ่าเจ้าหนี้มีสองด้าน สองด้านทำไงกันครับ ก็ลบกันสิครับไม่ต้องรวมลบเลย เท่ากับ โทษทีนะครับด้านเครดิตมากกว่าก็ต้องเท่ากับ เท่ากับ สองหมื่นสองพัน ลบด้วย หนึ่งหมื่น หนี้สินธรรมชาติแล้วก็จะอยู่ด้านเครดิตนะ นี่คือยอดคงเหลือนะ เงินกู้เท่าเดิมไม่ต้องรวม หมดและหนี้สิน จากนั้นหมวดสามคือทุนหรือส่วนของเจ้าของยอดนี้ก็ไม่ต้องรวมนะบัญชีทุนสมหวัง แต่ถอนใช้ส่วนตัวมีสองยอดก็ต้องรวม รวมเป็น เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน รวมเป็นดินสอนะครับรอยดินสอนะ หมดแล้วสำหรับบัญชีหมวดสามหมวดที่สี่รายได้มีด้านเดียวก็รวมอย่างเดียว รวมได้ หนึ่งหมื่นสองร้อย นะ หนึ่งหมื่นสองร้อย รายได้อื่นไม่ต้องรวมนะเพราะมียอดเดียว หมวดห้าค่าใช้จ่าย ค่าแรงงาน ค่าน้ำค่าไฟและดอกเบี้ยจ่ายมียอดเดียวครับ จากนั้นเราก็จะทำงบทดลองเริ่มตั้งแต่หมวดหนึ่งก่อน นะ งบทดลองร้านอะไรเราก็เขียนไปร้านแมงป่องใช่ไหมร้านแมงป่อง ร้านแมงป่อง งบทดลองณวันที่เท่าไหร่หรือเมื่อวันที่เท่าไหร่ นะ สิ้นเดือนมกราเราก็เขียนไปว่าสิ้นเดือนมกรา วันที่มกรามีสามสิบเอ็ดใช่ไหม สองห้า ชื่อบัญชีเราก็ไล่ตั้งแต่หมวดหนึ่งเลยคือเงินสด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ยอดคงเหลือเท่าไหร่ก็ดูในแยกประเภทเหลือเท่าไหร่เงินสด สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ เงินฝาก ธนาคาร หนึ่งศูนย์สอง เหลือเท่าไหร่ในแยกประเภทกลับไปดูเหลือเท่าไหร่เงินฝากธนาคาร สองหมื่นหนึ่งพัน จากนั้นก็เป็นบัญชีหนังสือหนังสือนี่ก็คือหนึ่งศูนย์สาม เหลือเท่าไหร่หนังสือหมวดหนึ่งนะ หนังสือเหลืออยู่ ห้าหมื่นสอง ด้านเดบิต หนังสือแล้วก็อะไรครับต่อไปเครื่องตกแต่ง เดบิต สี่หมื่นสองร้อย เครื่องตกแต่ง สี่หมื่น กับอีก สองร้อย จากเครื่องตกแต่งเป็น เครื่องใช้สำนักงานเดบิต สองแสน หนึ่งศูนย์ห้า เดบิต สองแสน หมวดหนึ่งหมดแล้วนะหมดแล้ว จากนั้นก็เป็นหมวดที่สองหมวดที่สอง สองศูนย์หนึ่งคือเจ้าหนี้มียอดเครดิต หมื่นสอง เครดิตนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน หมวดสองมีอย่างอื่นไหมมีมีเงินกู้เครดิตเท่าไหร่ สองแสน ก็เป็นหมวดสองเช่นเดียวกันสองศูนย์สอง เครดิตนะครับ สองแสน หมวดสองหมดแล้วก็จะเป็นหมวดอะไรต่อหมวดสามหมวดสามคือทุนนะทุนก็ ทุนนายสมหวังเครดิตแสนสามหมื่นแปดพัน สามศูนย์หนึ่งนะเครดิต แสนสามหมื่นแปดพัน หมวดสามยังมีอีกคือถอนใช้ส่วนตัวแต่เป็นเดบิตนะครับ เจ็ดพัน สามศูนย์สอง เดบิต เจ็ดพัน ถัดจากทุนก็จะเป็นรายได้หมวดสี่มีรายได้ค่าเช่าหนังสือ หนึ่งหมื่นสองร้อย รายได้ค่าเช่า หนังสือ สี่ศูนย์หนึ่ง เครดิตนะครับ หนึ่งหมื่น สองร้อย ยังมีรายได้ อื่นๆอีก สี่ศูนย์สอง เครดิตเท่าไหร่ดูที่ แยกประเภทรายได้ เครดิตห้าร้อย เครดิต ห้าร้อย หมดแล้วก็เป็นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายบัญชีแรกคือค่าแรงงานเดบิต สามพัน ค่าแรงงาน ห้าศูนย์หนึ่ง เดบิต สามพัน ถ้าจะค่าแรงงานก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟเดบิตเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าศูนย์สองเดบิตเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอกเบี้ยจ่ายเดบิต สองพัน ก็ใส่ไปดอกเบี้ยจ่าย เมื่อหมดแล้วนะเราก็รวม รวมเดบิตกับเครดิตก็ต้องมียอดที่เท่ากันก็รวมนะ ตั้งแต่เงินสดลงมาเลยเดบิต ถึงค่าดอกเบี้ยจ่ายเลยนะ ก็ได้ สามแสนหกหมื่นเจ็ดร้อย เครดิตก็รวมบ้างเพื่อพิสูจน์ว่ามันเท่ากันไหม ก็ได้เท่ากัน สามแสนหกหมื่นกับ เจ็ดร้อย นะ งบทดลองเท่ากันแล้ว ก็พิสูจน์ความถูกต้องว่าถูกต้องตามบัญชีคู่ไหม ถ้าถูกต้องตามบัญชีคู่สองด้านจะเท่ากันนะแต่ถ้าเราลงรายวันผิด ผ่านไปแยกประเภทถูกต้องทุกอย่างนะ รวมเลขถูกต้องทุกอย่าง ยอดมันก็เท่ากันนะ แต่ผิดนะเพราะเราผิดตั้งแต่ ลงรายวันแล้วก็คือมัน มันมันป้อนข้อมูลแรกเริ่มผิดนะมันก็ผิดมาตลอด นะ แต่ว่ายอดยังลงตัวเพราะเราถูกหลักบัญชีคู่มันก็เลยลงตัวนะ จากนั้นเราก็มาดูว่าจากงบทดลองนี้เราจะทำอะไรต่อได้บ้างนะ เราก็จะมี ที่จะทำต่อนะ ก็จะมีอะไร ที่จะให้ทำต่อก็คือ จะทำ กระดาษทำการนะฮะ นี่เป็นกระดาษทำการนะครับ กระดาษทำการนี้เราก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นการ เครื่องมือในการทำงบกำไรขาดทุนแล้วก็งบแสดงฐานะ การเงินนะครับ เพราะนั้นก็ทำต่อเนื่องจากงบทดลองนี่แหละ นะส่วนใหญ่กระดาษทำการนี้ก็จะทำเมื่อวันสิ้นปีนั่นเองนะ แต่ทีนี้เราเมื่อครบเดือนแล้วนะเราอยากจะรู้ว่าการบัญชีมันไปสิ้นสุดตรงไหนนะมันยังไม่สิ้นสุดเรานะครับกระดาษทำการมันยังครึ่งๆกลางๆนะ แต่ว่ามันก็ ต่อยอดจากงบทดลองออกมานะ ทำทำยังไงนะเราก็ ชื่อร้านร้านอะไรครับ ใส่ไปว่าร้าน ร้านแมงป่องใช่ป่ะนะ แมงป่อง กระดาษทำการ ระยะเวลาที่ทำก็คือหนึ่งเดือน นะหนึ่งเดือนจากรายการวันเดือนมกราคม สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าหก อย่างนี้ ขั้นแรกเราก็ต้องลอกงบทดลองมาก่อน นะ การลอกงบทดลองก็ลอกตามที่เราทำงบทดลองแหละครับนะให้เรียงหมวดด้วยนะ ชื่อบัญชีชื่อแรกก็ได้แก่เงินสด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ยอดคงเหลือ เท่าไหร่ใช่ไหมยอดคงเหลือเท่าไหร่ ยอดคงเหลือ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ด้านเดบิต นะ จากเงินสดก็เป็นเงิน ฝาก ธนาคาร หนึ่งศูนย์สอง ยอดคงเหลือ เท่าไหร่ สองหมื่นหนึ่งพัน ก็ใส่ไป หนังสือ หนังสือนี่หนึ่งศูนย์ สาม ยอดคงเหลือ เดบิต ห้าหมื่นสองพัน จากหนังสือ ก็จะเป็น เครื่องตกแต่งเดบิต สี่หมื่นสองร้อย นะ เครื่อง ตกแต่ง หนึ่งศูนย์สี่ เดบิต สี่หมื่นสองร้อย ขั้นนี้ลอกนะลอกงบทดลองมา เครื่องใช้สำนักงานเดบิต สองแสน สำนักงาน หนึ่งศูนย์ห้า เดบิต สองแสน เจ้าหนี้เครดิต หมื่นสอง สองศูนย์หนึ่ง เครดิตก็ลงช่องเครดิตในงบทดลอง หมื่นสอง ถัดจากเจ้าหนี้ เงินกู้ สองแสนด้านเครดิต สองศูนย์สอง เครดิต สองแสน จากเงินกู้ก็จะเป็น ทุนนายสมหวัง แสนสามหมื่นแปดพันด้านเครดิต สามศูนย์หนึ่ง แสนสามหมื่นแปดพันด้านเครดิต ถอนใช้ส่วนตัวเดบิต เจ็ดพัน ถอนใช้ส่วนตัว เดบิต เจ็ดพัน ลงให้ลงลงให้ตรงด้านนะครับ คัดลอกงบทดลองนะครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร รายได้ค่าเช่าหนังสือเครดิต หนึ่งหมื่นสองร้อย สี่ศูนย์หนึ่ง เครดิต หนึ่งหมื่นสองร้อย รายได้อื่นๆเครดิตห้าร้อย สี่ศูนย์สองเครดิตห้าร้อย ก็ค่าใช้จ่ายแหละ ค่าแรงงานเดบิต สามพัน ห้าศูนย์หนึ่ง เดบิต สามพัน ค่าน้ำค่าไฟเดบิต เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ดอกเบี้ยจ่ายเดบิต สองพัน หมดแล้วก็ รวมยอดนะก็รวมยอด ก็ต้องได้กับเข้างบทดลองที่เราทำแต่แรก นะ เพราะเราลอกมา แต่ควรจะรวมนะ ไม่บางทีเราลอกตัวเลขมาผิดนะ แล้วเดี๋ยวมันก็ไม่เท่ากันถ้าลอกมาผิด อย่างนี้เมื่อรวมแล้วเท่ากันทั้งสองด้าน นะก็ถือว่าเราลอกมาถูกแล้ว นะ จากนั้นเราก็มาดูกระดาษทำการนะว่า ขั้นต่อไปจะทำยังไงมันจะมีงบอยู่สองงบคืองบ กำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะการเงิน บัญชีมีทั้งหมดห้าหมวด นะนะ ในห้าหมวดนี้จะแบ่งออกเป็นสองงบ คืองบกำไรขาดทุนกับงบงบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินนะ งบกำไรขาดทุน นะ งบกำไรขาดทุนในห้าหมวดนี้อยากจะรู้กำไรขาดทุน หมวดไหนที่บ่งบอกว่าเป็นกำไรขาดทุนก็คือหมวด รายได้และค่าใช้จ่าย หมวดนี้ก็จะอยู่ในงบ กำไรขาดทุน นะถ้าวัดฐานะการเงินหรืองบดุลก็อยู่ หมวดหนึ่ง สองและอะไร สามตรงนี้ก็จะเป็น แสดงฐานะการเงินนะหนึ่ง สองและ สาม อย่างนี้ พอจะดูออกไหมครับนะ จากนั้นเราก็ จะนำบัญชีทั้งห้าหมวดนี้ไปปรากฏในงบนะออกช่องในงบ นะที่เกี่ยวข้อง นะ เงินสดออกช่องงบที่เกี่ยวข้องสีฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะเมื่อกี้เราก็วิเคราะห์แล้ว เดบิตก็ออกช่องนี้ก็เดบิต เป็นงบดุลนะ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบอย่างนี้ เงินฝากธนาคาร ก็งบดุลเนี่ยสีฟ้าพวกสีฟ้าทั้งหลายนะก็งบดุล สองหมื่นหนึ่งพัน เดบิต หนังสือก็เดบิต ห้าหมื่นสองพัน เครื่องตกแต่งเดบิต สี่หมื่นสองร้อย เครื่องใช้สำนักงานเครดิต สองแสน นะ นะก็ไม่ยากนะ เจ้าหนี้ก็สีฟ้าเหมือนกันใช่ไหมฮะอยู่ในงบดุลหรือฐานะการเงินเครดิต เครดิตนะไม่ใช่เดบิตเครดิต หมื่นสองพัน เงินกู้ก็เครดิต สองแสน ทุนก็เครดิต แสนสามหมื่นแปดพัน แต่เงินถอนกลับมาอยู่ด้านละ เดบิตนะ เท่าไหร่ครับ เจ็ดพัน เงินถอนนี่ ถอนใช้ส่วนตัว ทุนเพิ่มอยู่ด้านเครดิตส่วนทุนลดด้านเดบิตแสดงว่าถอนใช้ส่วนตัว ทำให้ทุนลดลงก็เลยอยู่ด้านเดบิตนะ ต่อไปทางสีเหลืองบ้างสีเหลืองคืองบอะไรครับกำไรขาดทุนหมวดอะไรครับ สี่กับห้านะหมวดสี่กับหมวดห้าเป็นงบกำไรขาดทุนอย่างนี้ เข้าใจไหมครับงบกำไรขาดทุนหมวดสี่หมวดห้า อ่ารายได้ค่าเช่าหนังสือ หนึ่งหมื่นสองร้อย เครดิตก็ต้องช่องนี้ นะงบกำไรขาดทุน หนึ่งหมื่นสองร้อย รายได้ดื่นห้าร้อยเครดิต ห้าร้อย ส่วนค่าใช้จ่ายกลับมาอยู่ด้านเดบิตใช่ไหมเดบิตก็ช่องนี้ช่องเดบิต เดบิต สามพัน ค่าแรงงานค่าน้ำค่าไฟเดบิต เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอกเบี้ยจ่ายเดบิต สองพัน นะก็เป็นว่าบัญชีทั้งห้าหมวดเนี่ยที่ปรากฏในงบทดลองเนี่ยเราแบ่งออกเป็นงบการเงินได้สองงบคืองบกำไรขาดทุนและงบแสดงฐานะการเงิน ก็ไม่ตกหล่นนะเพราะเราไล่ตั้งแต่ต้นลงมานะเข้าใจไหมครับ อย่าไปเลือกว่าเงินสดบ้างรายได้บ้างข้ามหัวไปข้ามหัวมาไม่เอานะครับ ไล่ตั้งแต่แรกลงมานะฮะ ลงมาว่าจะอยู่งบอะไรก็ไปงบนั้น ก็แค่นั้นแหละครับ จากนั้นเราก็จะรวมเลข นะรวมเลข รวมทั้งงบกำไรขาดทุนเดบิตเครดิตงบดุลเดบิตและเครดิตก็รวมลงมา อันนี้ก็รวมได้เดบิตงบกำไรขาดทุนได้ห้าเจ็ดห้าศูนย์ เครดิตงบกำไรขาดทุนได้หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยอดรวมนะยอดรวม เดบิตในงบดุลได้ ตั้งแต่เงินสดเลยนะ สามแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ส่วนเครดิต ในงบดุลรวมได้ สามแสนห้าหมื่น นะ จะสังเกตว่ายอดรวมในงบกำไรขาดทุน จะเกิดผลต่างขึ้น ยอดรวมในงบดุลก็เกิดผลต่างขึ้นถ้าถูกต้องผลต่าง ทั้งสองงบนี้ต้องเท่ากัน นะ ก็ลองมาลบดู นะลบดู หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ในงบกำไรขาดทุนด้านเครดิต หักด้วย ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คือยอด รวมด้านเดบิตได้เท่าไหร่ก็ไว้ด้านที่ น้อยกว่านะน้อยกว่า หักนะ ก็เท่ากับหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยใช่ไหมฮะ ลบด้วยล่ะ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไว้ด้านที่น้อยกว่าก็คือ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะ เราสรุปว่ามีกำไรเพราะว่ารวมรายได้มากกว่ารวมค่าใช้จ่าย ในงบดุลก็ไว้ด้านที่น้อยกว่าเช่นเดียวกันนะคือด้าน สามแสนห้าหมื่น นะ ลองหักดูนะต้องได้เท่ากับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะ หักดูเท่ากับ สามห้าสี่เก้าห้าศูนย์ สามห้าสี่ สามห้าสี่เก้าห้าศูนย์ ลบด้วย สามแสนห้าหมื่น อย่างนี้นะลบอย่างนี้ นะก็ได้เท่าไหร่เนี่ยได้เท่ากันเห็นไหมได้เท่ากับเท่าไหร่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะ ผลต่างตรงนี้เราเรียกว่ากำไรสุทธิ กำไรสุทธิเราคิดยังไงเหรอว่าเป็นกำไร ยอดรวมรายได้ มากกว่ายอดรวมค่าใช้จ่าย ยอดรวมรายได้ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ส่วนยอดรวมค่าใช้จ่าย ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เรียกว่ากำไร และยังไงเรียกว่าขาดทุนถ้ายอดรวมค่าใช้จ่ายสูงกว่ารายได้ ขาดทุนนะนึกถึงความจริงแล้วกันนะถ้าเราเปิดธุรกิจแล้ว ค่าใช้จ่ายรวมมากกว่ารายได้รวมไงก็ขาดทุนอยู่แล้ว เพราะนั้นตรงนี้รายได้รวมมากกว่าค่าใช้จ่ายรวมก็เป็น กำไรสุทธิ จากนั้นก็รวมยอดกันอีกครั้งหนึ่ง นะ เพื่อให้มันดุลกันหรือลงตัวนะ ทำบัญชีก็อย่างนี้แหละนะ ก็ลุ้นให้มันลงตัว งบกำไรขาดทุนลงตัวแล้วนะคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ต่อไปก็งบดุล งบดุลก็ลงตัวแล้ว สามแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เท่ากัน นะ ยอดนี้ต้องเท่ากันนะครับยอดกำไรเนี่ยนะ อันนี้ก็ต้องเท่ากัน นะ อันนี้ก็ต้องเท่ากัน ก็เสร็จแล้วเรื่องการทำกระดาษทำการเนี่ยนี่เป็นเครื่องมือของนักบัญชีนะ นะก็คือหลังจากทำงบทดลองก็ทำกระดาษทำการแล้วเดี๋ยวจะนำช่องงบกำไรขาดทุนตรงนี้ นะว่ามีกำไร สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ไปทำงบกำไรขาดทุนเป็นรายงาน นะ นำช่องงบแสดงฐานะการเงินหรืองบดุลตรงนี้ นะ ไปแสดงในงบแสดงฐานะการเงิน นะเป็นรายงานนะครับแล้วก็มียอด กำไรด้วย นะมียอดกำไร นะนี่คือวิธีการทำกระดาษทำการนะ นะ พอจะรู้เรื่องขึ้นไหมครับเรื่องการทำกระดาษทำการ เนี่ยนะ ก็ออกมาเป็นรูปอย่างนี้ ครับ ก็ สรุปแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อเนื่องจากการกระดาษทำการอีกครั้งหนึ่งนะ